ลิซ่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ เก่าลูกน้ำเนี่ย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพ้อกันอีกเครือหนึ่งเนาะครับเนาะในบรรยากาศยามค่ำตะวันค่อยๆครับกำลังสิหาเหยื่อให้งัวกิน แต่กาได้ ถ่าย คลิปก่อนครับขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนหนึ่งคลิปเนาะครับก่อนเกลืองัว ถ่ายคลิปงัวยักษ์บ่แม่นงัวหรอกครับเป็นช้าง <laughs> ใหญ่แฮง แม่ฝรั่งลูกฝรั่งบ่ลูกตัวนี้ นี่ แม่ลูกตัวเมียทายาทอ็อกฟอร์ดเด้อครับเด้อเป็นลูกฝรั่ง อ็อกฟอร์ดนี่ครับเป็นลูกฝรั่งนะครับเด้อเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งคิงเพิ่น สุดยอดครับ แม่นี่ก็บ่ธรรมดาครับแม่ระบบร้อย บ่แม่นเกือบ160เพิ่นบ่น้องล่ะ ใหญ่แฮงเนาะ เป็นงัวท้องแรกเอ้ยงัวลูกแรกเด้อครับเด้อวัวลูกแรกอ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้ำนะครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป หาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้พี่น้องได้จับได้จองในแต่ละมื้อเนาะครับเนาะ <coughs> ก่อนอื่นกะ ฝากขอบพระคุณนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับอาเฮียทางลำพูนครับที่ปิดสร้างปิด วัวไป2ตัวครับวัวท้องไป2ตัวจัดส่งให้มื้อเช้าเนาะครับเนาะปันนี่น่าสิเกือบฮอดแล้วครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอาเฮียทางลำพูนเนาะครับเนาะ <coughs> สุดยอดครับมื้อนี้ ผมบอกเลยว่าแม่บอกแม่พันธุ์คูนี่สุดยอดของงัวอีกหนึ่งโคมนะครับเด้อ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อครับบัดนี้ แม่ลูกตัวเมียทายาทอ็อกฟอร์ดครับ เพศเมีย เนื้อหนังคิงดีๆลำโตดีๆแข้งขาใหญ่ๆ ทุกสัดส่วนเนาะครับน้องหยังก่อนน้องละน้องลิซ่าวะนี่ นี่ครับน้องลิซ่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
ลิซ่าลิซ่า
น้องลิซ่ากับแม่หยังครับ แม่ลำดวนนะครับเด้อ แม่ลำดวนกับน้องลิซ่าซื้อคือเข้ากันเด้อ <laughs> ลูกเคืองตัวนี่ เป็นลูกเคืองนะครับเด้อเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเบิ่งความใหญ่ความหนา ลูกลิซ่านี่ครับน้องลิซ่านี่เป็นออกโบดเด้อครับเด้อเป็นวัวโบด วัวโบดนี่วัวโบดนี่ วัวโบดนี่คุณสมบัติเพิ่นคือโครงสร้างใหญ่โครงสร้างหนา กระดูกแข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่นะครับเด้อวัวโบด
ลำตัวยาว
จากที่เคยเห็นมาเด้อครับเด้อวัวโบดนี่สิใหญ่เป็นพิเศษโครงสร้างเขาสิใหญ่เป็นพิเศษเด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่ง
ก็
แม่ลำดวนนี่เพิ่งลูกตัวเดียวเด้อครับเด้อ
หาย
แม่ลำดวนเพิ่งลูกตัวเดียว นี่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย อ่ะเปิดราคาบ่น้องละ ขายบ่ครับ
เปิด
เปิดน้องลาว่าเปิดครับ ราคาก็มีในใจแล้วเนาะครับเนาะราคาอยู่ที่ 93,000 บาทพี่น้อง 93,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดอยากได้ วัวโคมยังสดสดครับ ว่าถึงอนาคตยังไกลเนาะครับแม่เพิ่นก็เพิ่งได้ลูกตัวเดียว แถมลูกสาวเป็นลูกอ็อกฟอร์ดอีกเนาะครับเนาะก็ถือว่าสุดคุ้มครับถ้ามันเป็น ปีกายปีก่อนเนาะน้องหลากอะ200,000กว่าเนาะ
ไม่รู้มันตัวโยง
โคมนี่ ลูกนี่เป็นโต ตัวใหญ่ตัวหนา
สูง
สูงยาว โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องแข้งขาใหญ่แข้งขาทึมนะครับเด้อ เดี๋ยว นมดี โอ้ยน้ำไตพี่น้องแลนจากราวนมไปหาต่างคอใส่ร่องเกาต่างคอเพิ่นมั้ง เต้นเยอะแยะเยอะแยะบ่ นี่พี่น้องเบิ่ง ชัดเจนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ 93,000 บาทอีสานส่งให้ฟรีเด้อครับเด้อ 93,000 บาทอีสานส่งให้ฟรี
อีสานเหนือ
ฮะ อีสานเหนืออีสานตอนบนก็ไปครับเอ้านี่ว่าแล้ว คำว่าอีสานมันต้องครอบคลุมเนาะ อ่ะ บัดนี้ 93,000 บาทอีสานส่งให้ฟรีรับประกันหยังเนี่ยครับ รับประกันตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ ส่วนแม่เพิ่นนี่ผสมแล้วพร้อมเด้อครับเด้อ แม่ผสมแล้วพร้อม ผสมได้ 3-4 มื้อแล้วเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนอกสนใจได้นำไปรุ่นอีกช็อตหนึ่งนะครับได้รุ่นทั้งแม่ว่าแม่ผสมแล้วอีกเนาะครับเนาะ ถือว่าคุ้มนะครับเด้อ วันนี้
เดินดีๆดู
เบิ่งรายละเอียดของลูกครับ ลูกนี่เป็นโต โตหนาโตเลิกเด้อพี่น้องเด้อ
ยืนนะ
คิงดี เดียว หนาลึก อายุ3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย 2-3 เดือนขนาดนี้น้องละเอ้ย วันนี้มาเบิ่งแม่เนี่ยลูกลบแน่ลูก <laughs> อ้าวแม่เพิ่นเป็นงัวโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งัวโครงสร้างใหญ่ความสูงประมาณเกือบ160เด้อพี่น้องเด้อ สูสีเหรอครับ นี่เบิ่ง หางจับงามเนาะครับเนาะ โบดแข้งขาใหญ่แข้งขาทึมครับ เบิ่งลูกให้พ่อเบิ่งแม่เนี่ย ลบ <laughs> บ่ลบแม่ <laughs> โอ้ย อุ้ยเบิ่งหลังลูกแม่ ตาดใหญ่ขนาดนะเนาะ นี่ลูกเพิ่นกับสีจากหลังนี่แหละครับมันสิปกคลุมลงมา
เนี่ยมันยืนคูแม่
มันก็สีแดงกว่านี้ ยืนคู่แม่งามแฮงเนาะ เอาเด้อครับเด้อทบทวนกันอีกครั้งครับ แม่ลูกตัวเมียทายาทอ็อกฟอร์ด แม่ผสมได้ 3-4 มื้อแล้วนะครับเนาะ <coughs> ลูกวัย2-3 เดือน ที่เข้า3 เดือนเด้อพี่น้องเบิงเนื้อหนังเบิงโครงสร้างเบิงคิงเพิ่นถือว่าสุดยอดครับ เป็นงัวโบดที่อนาคตไกลอีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะก็ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อถ้าไผมากะ 93,000 บาท อีสานส่งให้ฟรีถือว่าโคมนี่สุดคุ้มนะครับเด้อแม่แต่แม่ตัวเดียวกะ ที่เป็นแสนล่ะพี่น้อง แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวละ นี่พี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้ำด้วยครับเด้อก่อนจากกันไปก็ฝากช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากช่อง YouTube ไว้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม <coughs> กะฝากขอบพระคุณนะครับเด้อสำหรับทุกผู้ทุกคนที่เขามาชม เขามารับชมรับฟังเนาะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ บ่าวโรงงานฝา <laughs> บ่าวโรงงานสาวโรงงานเนาะน้องหลาเนาะเพิ่นก็ได้มาซื้ออยู่เด้อบ่าวโรงงานสาวโรงงานเพิ่นโทรมาสั่งปิดอยู่มื้อนั้นก็ขอบพระคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะบ่ว่าสิอาชีพใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็ได้ส่งให้ไอ้เฮียทางลำพูนไป2โตนะครับเนาะส่งไปตั้งแต่เช้าปานนี้ยังบ่ฮอดก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อที่ไว้วางใจกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้เนาะครับเนาะ ราคาช่วงนี้น่าซื้อน่าเลี้ยงครับบ่ซื้อช่วงนี้ก็บ่มีช่วงซื้อแล้วครับ <coughs> อ่ะมื้อนี้ก็สิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ